สวัสดีครับผมแฟนผมจากพีวันขอนแก่นนะครับวันนี้ผมมากับจอสองดินนะครับเป็นของยี่ห้อ SONY นะครับเป็นรุ่น XAV-AX สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง SONY เลยนะครับ สำหรับนะครับในกล่องจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ ในกล่องตัวนี้นะครับอันดับแรกเลยก็ประกอบไปด้วยเป็นตัว จอนะครับขนาดเจ็ดนิ้วนะครับผม ดีไซน์มาได้สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้านะครับด้านหลังก็จะมี แบบนี้นะครับเป็นชุด front rear sub แล้วก็เป็นชุดของปลั๊กกล้อง แล้วก็เป็นปลั๊กสำหรับเสียบตัว คอนโซลพวงมาลัยนะครับแล้วก็ไมค์บลูทูธนะครับตัวนี้เราตัวนี้เป็นชุดสายไฟนะครับ ตัวนี้เป็นชุดของ ยู เอส บี นะครับผม ครับสวยงามมากเลยนะครับ ก็จะมีเป็น ชุดสายไฟสายลำโพงครับผมตัวนี้นะครับ ชุดปลั๊กสำหรับต่อคอนโซลพวงมาลัยนะครับ ของ SONY เลยนะครับ ไมค์บลูทูธครับผม ตัวนี้เป็นไมค์แยกอิสระนะครับไม่มีอยู่ในตัวเครื่องนะครับ รีโมทครับผมของ SONY ครับ แล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ สำหรับนะครับรูปร่างหน้าตาภายในตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูกันเลยนะครับ สำหรับนะครับ SONY XAV-AX สามสองศูนย์ศูนย์ นะครับเมื่อเราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วหน้าหลักก็จะอยู่แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเล่น วิทยุบลูทูธรับสายโทรศัพท์ได้แล้วก็มี ยู เอส บี ด้วยนะครับ เล่นได้ทั้งไฟล์ เอ็ม พี สาม แล้วก็ เอ็ม พี โฟร์ ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องมองหลังครับตัวนี้เป็นการตั้งค่าใช้สำหรับ ตั้งค่าทั่วไปตั้งค่าเสียงตั้งค่าภาพนะครับแล้วก็ตั้งค่าบลูทูธนะครับ ตัวนี้นะครับ และตัวนี้พิเศษเลยยังมีระบบ Apple CarPlay นะครับสำหรับ ระบบ iOS นะครับแล้วก็เป็น Android Auto สำหรับระบบ Android นะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันพิเศษนะครับเป็นฟังก์ชัน WebLink นะครับสามารถสะท้อนภาพจากหน้าจอมือถือขึ้นหน้าจอ SONY ได้เลยนะครับและก็ยังสามารถใช้ YouTube แบบพรีเมียมได้เลยนะครับดูแบบไม่มีโฆษณาเลยนะครับสำหรับ YouTube นะครับ ตัวนี้ดีไซน์มาได้สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุครับผม เป็นบลูทูธครับ ตัวนี้เป็น โทรศัพท์นะครับ ยู เอส บี ครับผมเล่นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ก็ได้นะครับตัวนี้ ภาพสวยคมชัดเลยนะครับ สำหรับนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ พี วัน ขอนแก่นแล้วก็ พี วัน ทุกสาขาได้ทั่วประเทศเลยนะครับ โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม สาม นะครับ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ